กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนมาแม่เที่ยวโทรนำแล้วบ่ ว่าสิบราโหลดเพิ่นมาพี่น้องมื้อนี้ยังได้เอามาคือเก่าแม่นบ่ ส่งปูนเด้อลูกเอ้ย บ่ ก็เดี๋ยวส่งปูนเด้อลูก
<laughs> โอ้ย
เป็นหยัง
กราบสบายดีพี่น้องมันกุมใส่
โอ้ยกล้องหนายาย
อืม
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดปากซองที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่ใจเฮาก็ลงไปแตกเงินพี่น้อง ป๊าดโทเลทเงินขึ้นโหดขนาดพี่น้องเอ้ยเลทเงินนี่ สุดยอดจังสิโลด โหดแห้งพี่น้องเอ้ยเงินกีบเฮา ลง แบบเงินกีบมันสิเบิดราคาบ่ยายหรือมันขึ้นราคานี่
จักแม่ก็บ่ฮู้ ของเฮาบ่เป็นรัฐบาล
แตกคันผู้ใดอยากจับเงินล้านไว้แล้วมาประเทศลาวพี่น้อง ไปแตกเป็นเงิน
3,000ก็ได้ล้านบ่
แตก 3,000ได้1,700,000พี่น้องเอ้ย แตก 3,000 นี่1,700,000พี่น้องสวยได้สินะ
<laughs> บ้านนี้ของซื้อผัดแพง
ของซื้อผัดแพงขึ้น
หมากไม้ก็โล30ปลายพัน
เอามาเบิ่งดูยายเงินนะฮะสิฮาสิพื้อแคปเอาหูป
3โลต่อแสนน่ะ
เดี๋ยวจับเงินล้านพี่น้อง3,000 บาทมาแลก700,000เต็มๆเลย
ซื้อสิ
เออมาล้าน
มีหยังก็
1,700,000 เลยพี่น้องเอ้ย
อืม
มาแน่นี่พี่น้อง
โอ้ฮ้อน
โหดเกินอะยาย
อืม
ไป
ไป อัด
เงินเฮากะ ตอนนี้เฮาก็สิเดินทางเข้าตลาดนะพี่น้องหาซื้อเครื่องซื้อของ
ไป
ก็ยังเหลือเงินจำนวนอยู่ ตัวเฮาบ่ทันแตกกันเนาะพี่น้อง เหลืออยู่2,000กว่า เพราะว่าเช้านี้เฮาก็ซื้อเนื้อไปแล้วเนาะ500แตกไปแล้วก็3,000เงิน6,000กว่าเนาะพี่น้อง เงินบาทนะสิเอาเมียนซื้ออีกเถื่อว่าเพิ่นไหลเป็นเงินบาทเนาะ
เอาละบ่กระจอกแก
เถื่อมีแนว เพิ่นไหลเป็นเงินบาท
ทงอะไรยังบ่เข้าในฮะ เพื่อหาเฮิงหาจักสิมา เออ
เมื่อกี้นี่เกือบสมอรถค่า บ่ใจมาโตนน้องขี้ตม
เออเอาเข้าเมียนในฮะ
เหิมโลด ห้องดังละยาย ไปเข้าห้องน้ำเท่านี้ปะ
หึ
ห้องน้ำปะ
ห้องน้ำอยู่ไสลูก
นี่เลยทางหลังคนละ1,000 กีบของเราปะ เขาอดบ่ได้เลย
เข้าโลดเข้า
โอ้ยไป
เบิ่งคือมีแต่ขี้ต้มลูกออกไปเลยขาไป ขาขางไปเออ ขี้ต้มแดงๆนี่
ต้ม โอ้ย
ว่าต้องไปเอาในสถิติบ่
ฮะ
สถิติอะ
รถบีบใส่เฮาบ่จ๊ะ
ไปดูอะไร ไป
โล
อันนั้นละอันนั้นละ
เงินละโลหนึ่ง
เอายังเนาะ เอายังนะสาว
มะเงาะโลละไปไหน
พอแล้วช่างหา มาเงาะเอาเลยนะ
เอาแล้ว มาเงาะ
มะขามมันหนึ่งเนาะโอ้ยลืมมะขามเจ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าอะไรเจ็ดอย่างแปดมะกล้วยเก้ามะพร้าวถูกต้อง
โดยโดยนี่เลยตั้งเลยดิ
ตัวนี้โลหนึ่ง หนึ่ง
มังหุ่งกับบ่มีน้องหุ่งชุกเนาะ
โบเข่าเข่ามืออื่นลุงทุกจ้ะ
ปังยามันบ่ทัน
ไม่กับแพงแพงเดี๋ยวนี้นะค่าสร้างเครื่องไร
มัน
เสียงลุกไร้ก็ได้ อันนี้3 โลนะเจ้าหา75 บาทอันนี้45อันนี้70มะขาม30 315,000
315,000 จ่าย
เอาแต่ 310,000
300,000สวยก็บ่ได้เฮ้ย
จำเลย
ทำบุญนำกันเฮ้ย
310,000
สิเอามาข้าวบอกคือสิเอาหมากอันนี้นะ
แคนตาลูปบ่
เออ มันเกี่ยงงามแท้
เท่าไหร่เอ้ยน้ำจ่านะ310,000ได้
เออ นี่ว่าจะเอาตื่นเพราะว่ายังผิด เอากันตะลุกอีก2 โลบ่ปาดจะว่าเขาเลย
เอามาแค่สรุปเลยบ่เอากระยามาข้าว
เนาะ มะพร้าวมันบ่มีตัวนะ
กล้วยยังว่าได้แล้วอยู่บ้านโตเมื่อเลย
หมักแตงโลหนึ่งเช้าทั้งสี่
นะ
โลละเช้า2 โล35
โอ้โหโต
นี่เนี่ยขาว
มันตั้งหัวมันน่ะแม่ง นะข้าวหน่วยงามๆขี้เกียจลูก เอา2 โล
2 โล
นี่2 โลแล้วมาก่อนอันนี้ค่อยแถมโมน้ำเด้อหน่อยหนึง
นี่
แถมไผ่หน่อยหนึงนี่
โมน้
ตัวนี้2 โลแล้ว
มันสิโต
ำเอาอีกเลย
หกหน่วย
อันนี้แถมให้เด้อตัวนี้ค่อยง่ายออกแล้วตัวแถม
หกหน่วย อันหน่วยขี้เกียจงามๆน้อยกระยามันกระเนมมันงาม เออ
เออ
เอาหมากงาม
ใหญ่เงิง โอ้ยฉันยอม ยอมไม่ใหญ่เงิงนับเลยพี่น้อง
เป็นจักโล
สามครึ่งตัวนี้แถมเด้อ
ขอบใจละลาย
เด้อเฮ้ยยันมันขาดตัวดีออกเมื่อ
คนที่เป็น
เป็นน้ำตาลเนาะพี่น้องขนม บ่ได้เบิดเท่านี้ได้พี่น้องเอ้ย เต็มอยู่ทางหลังเลย หมักไหม้10 กว่าโลพี่น้องเอ้ยเฮาสิเมื่อใส่ผ้าขาวนี่ เมื่อใส่ผ้าขาว
น้ำตาลมา
ยังทางนี้ อันนี้ก็ของกินอีกว่า อยู่เข้าไปน้ำตาลกันเลย น้ำตาลก็6 โล ยังเหลือแต่ผงส่งบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โอวัลตินได้แล้ว
โอวัลตินก็ยังตัวสิเมื่อส่งนะ น้ำส่งนะซอซื้อเลือกเป็นโอวัลตินแล้วก็อิหยังก็ นมเย็นเนาะแล้วก็ กาแฟ แนวเด็กน้อยกินได้ผู้เฒ่ากินได้นำ ส่วนหลายบ้านเฮาเนาะเพิ่นก็สิมักแต่แบบนี้แหละ เต็มข้างหลังเลยพี่น้อง อันนี้คือของเฮาสิเมื่อใส่ผ้าขาวพี่น้องเอ้ย ส่วนของเฮ็ดโรงทานน่ะสิไปซื้อใหม่อีก อันนี้ของสิเมื่อเฮ็ดผ้าขาวสิเมื่อใส่ผ้าขาวหมากไม้ก็เอาเป็นหมากไม้เก้าอย่างเอาต่างถวายหมากไม้เก้าอย่างเลยพี่น้องมันสิดีเพิ่นว่า มื้อถวายพระ ถวายหมากไม้เก้าอย่างนำเฮาก็สิจัดใส่จานเนาะเพราะว่าเนี่ยพอตะกี้มีสี่องค์บัดนี้หกองค์ทั้งเณรน้อยมานำ ยังเหลือยังย้ายผ้าตั้งยังผ้าตั้งมุงผ้าพี่น้องเพราะว่าหลังคาผ้าเฮายังบ่มีหลังก็เลยเอาผ้าตั้งนำ เบิดเท่าไหร่ผ้าตั้งก็เอาเบิดเท่าไหร่
จักเราได้กับไปเบิ่งไป ไปเบิ่งนะคะ
ไปย่างไปพุ่น
คือใช้เราย่างไกลแท้
หย
บ่แม่สิย่างให้ดอกไปจอดรถอยู่พุ่นปะ
ย่างไป
ไป
เปิดล้างไป
เฮาสิขึ้นนั่งรถเด้อ
อาจจะไม่ประตู
เดี๋ยวจะอัดตั้งหน่อยก่อน มันคือหอนคือล้นแท้นี่ มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เลย ค้นสวยกันซะก่อน ยกหนึ่งนะแม่นยังอยู่เฮือนยายเขียวพี่น้องเอ้ยประเภทน้ำแข็งจอกแล้วก็ น้ำอัดลม แล้วก็แนวทรงอีกเนาะ ยังอันหาทงมันซ่อนใช่แม่งกิโล แนวทรงแนวยังเนาะพี่น้อง แม่นอยู่ห้านยายเขียวสิไปจ่ายเงินทีหลังอันนี้เฉพาะอยู่ปากซอง
โอ้ยนี่นะเที่ยว
มึงไปยังดุกดิก
เฮ้ยเอาไว้ในให้
การเอาเพิ่น
เอาไปให้น้ำกินเลย
ตาเอ้ยปรุงให้หน่อยเด้อ ของพี่น้อง หมากไม้น่ะรวมแล้วมันบ่ได้แม่น 9 โล เพราะว่าเฮาต้องซื้อมา
บ่แม่นของรวม
บ่แม่นบ่ บ่แม่นของรวมบ่ตัวนั้น จะซื้อเองบ่ตัวนั้น <laughs> เพิ่นหิ้วออกไปแล้วสไลด์เพิ่นบ่แม่นเด้อ เพิ่นบ่แม่นของรวมเด้อตัวนี้เพิ่นนะ ของเพิ่นซื้อเองพุ่นนะ อันนี้เป็นพวกขนมเนาะ สิซื้อมาใส่บาตรเนาะพี่น้อง ใส่บาตรใส่พาข้าวแหน่ อันนี้เป็นหมากไม้ หมากไม้ หมากไม้นี่ 10 กว่าโล หมากไม้นี่ 10 บ่แม่น 15 โลบ่ แคนตาลูป แต่แคนตาลูปก็ 3 โล 4 โลแล้ว มีแต่แนวละ 3 โลพี่น้องเอ้ย คันสิเว้า คันสิไล่ละเอียดเป็นเงินบาทเบิดกัน เจ้าของก็งงคือกันพี่น้องเอ้ย ฮะ ทางหลังรถก็มีติ ยังบ่ได้เบิดติ อันมังกรนี่ก็ 3 โลพี่น้องเอ้ย มันจังสิครบเด้ จังสิครบเป็นพา เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดหกพาเนาะ พาหมากไม้นี่หกพา แต่ว่าหมากไม้เก้าอย่าง เฮาสิยายใส่ให้มันครบทุกอันทุกอัน ถวายให้ยาคูพี่น้องเอ้ย อันนี้คือของใส่บาตรหรือว่าใส่พาข้าวเนาะพี่น้องตัวนี้ ส่วนของโรงทานนี่แม่นยังอยู่ฮ้านยายเขียว เงินก็บ่ทันจ่าย เดี๋ยวสาวซุยสิไปไล่นำหลัง สิไปจ่ายอีกเนาะ ตัวนั้นพี่น้องเอ้ย เอาไปทีละอย่างทีละขั้นตอน อันนี้ของมาแต่ไกล พวกประเภทของสด อันนี้สิเป็นน้ำหวานเนาะพี่น้อง น้ำหวานใส่พาข้าว เฮาสิใส่ตู้เย็นเมี้ยน นี่ ย่านมันบูดเนาะ เอาเมี้ยนใส่พาข้าว
นม
อันน่ะนม อันน่ะ อันหมากนัดนี่ หมากนัดนี่ต่างหากดอกพี่น้อง อันนี้สาวซุยซื้อเองตัวนี้นะ ซื้อเองตัวนี้นะ อันนี้ผ้าตั้งสิมุงหลังพระ
เออ อย่างเดียวอะ
จักแล้ว สังฆทานแล้วแล้วก็มุง บ่มีไผสนใจเพิ่น สังฆทานแล้วแล้วก็มุงเนาะพี่น้อง ซื้อของเนาะพี่น้อง ยายเงิงเป็นคนจ่ายพี่น้อง บ่าวใจเป็นคนหิ้ว ส่วนสาวซุยก็เป็นคนเลือกเอา เลือกหมากไม้หมากตอก ป๊าดโถ จะเต็มแท่นคันไดเนาะพี่น้องเอ้ย ถือว่าเนาะ เงินเฮาก็สรุปบ่ได้เนาะพี่น้องว่าซื้อไปเบิดเท่าใดแล้ว มีแต่ว่าเฮาได้ของที่เฮาครบตามจำนวน หรือว่าตามที่เฮาต้องการเนาะพี่น้อง เพราะว่าซื้อไปแล้ว แล้วคันสิมาไล่ลบหลังแล้วก็ <laughs> มันจื่อบ่ค่อยได้พี่น้อง มีแต่นับเอาเงินส่วนที่เหลือเนาะ แล้วก็เบิ่ง เดี๋ยวสาวซุยสิไปเช็คบิลฮ้านแม่ยายเขียวต่อ สิเอาของฮ้านยายเขียวมาต่ออีกเนาะ ฮ้านยายเขียวก็ยังหลายอย่างอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง รอเบิ่งรอชมต่อไปเนาะพี่น้อง กินยังเฮาอีกแหละกินข้าวจี่เฮาอีกแหละ กินโลด เฮากินไปละครึ่งหนึ่ง แคนตาลูปอันนี้ สิมาใส่ผ้าขาวถวาย ใส่ผ้าหมากไหม้ถวาย 2 4 6เออตั้งใส่เป็นหน่วยเฮาตั้งใส่จานเด้ใส่จานใหญ่หมากไม้เฮาก็แบ่งใส่แบ่งใส่แบ่งใส่ให้มันครบหกผ้า เอาใส่เป็นหน่วยแหละหมากพร้าวน่ะบ่มีมีแต่หมากพร้าวมันบ่เป็นตาแล้วบ่ได้เอา เปลี่ยนเป็นแคนตาลูปแทน
จานเฮาเด้กระโตกน้อย
กระตุกน้อยเฮาเด้จานกระตุกน้อยเฮานะตั้งแคนตาลูปใส่แล้วก็หมากไม้ตั้งใส่ซับใส่ซับใส่ให้มันครบหกอัน อ่ะพี่น้องเอ้ยสำมานี่ก็สมมาพระควรพอกันคลิปหนาพี่น้องเดี๋ยวสิไปต่อห่านยายเขียวรอส้มคลิปใหม่พี่น้องเอ้ย
มากล้วยหน้าป้าเด้อเจ้าเด้อ
เออมากล้วยนั้นอยู่นำแม่เฒ่าตั้งเฮาบอกให้เราเอามาไว้ให้